ป้าคนสวยดีใจ ไม่รู้ได้อะไร ดีใจขนาดหนักยิ้มหวานเชียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้น้องปุ๋ยดูหน่อย น้องปุ๋ยดูหน่อย น้องปุ๋ยมายินดีกับพี่สาว
อยากได้อะไรปุย
ปุ๋ยอยากได้อะไร
อู้โจอยู่เลย
เอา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 ดีใจจนโชยุหล่นทุกคน เออเด้อ ขนมขึ้นหน่อยดีหรอก
ไม่
เฮ้ย มันเป็นไรให้ดูใกล้ๆหน่อยสิคะ
อุ้ยหามุมเปิดไม่ได้ เอ้ย
ไหนไหนอายกให้ดูหน่อยดิ โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หนูแล้วก็จับละมุนไป
โอ้โห ดีใจ มา
ดีดี ดีใจดี
อ่าฮะ
น่ารักที่สุดในสามร้อยล้านโลกขอบคุณครับสำหรับวันเกิด
โอเค